สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อพี่น้องคนไทยนำกันนะครับเนาะมาพอดีมาลานไทยมาลานซันหมักมาลานสั้นหมักอยู่ซ่องน้ำนะครับ เพราะว่ามีคนมาถามหลายว่าเรื่องการใช้ ค่าใช้จ่ายในประเทศเกาหลีใต้นี่แต่ละเดือนนี่ เขาเจ้าหมดกันประมาณโดยประมาณจักบาทคิดเป็นเงินไทยนี่จักบาทประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็เลยพอดีมาพ้อพี่น้องที่เพิ่นได้เงินเดือน3 ล้านมื้อนั่นล่ะ บ่มีโอได้3 ล้านแม่นบ่
แม่น
บ่มีโอได้3 ล้านครับแต่ว่างานนี้
แต่ว่าแต่ว่างานมันบ่มีโอนี่ล่ะเสียดายหม้องนี้ล่ะ
ถ้ามีโอนี่สิได้อยู่
โอ้มันก็บ่ค่อยมีโอเทื่อคันมีก็มีบ่เต็มที่เดือนหนึ่งก็สิมีประมาณอยู่4-5มื้ออย่างเงี้ย
แต่ว่าก็ได้3 ล้านคือเก่า
แม่น
3 ล้านคิดเป็นเงินไทยเฮาสิบ่70,000เกือบ80,000นี่บ่เดี๋ยวนี้
ก็ประมาณ80,000นิดๆประมาณ80,000
ประมาณ80,000 บาทนะครับ งานเกี่ยวกับ
เกมเชื่อมอากอน
งานเชื่อมอากอนนะครับพี่น้อง งานเชื่อมอากอน บัดที่นี้ก็เลย สอบถามเรื่อง ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน ประมาณจังไดเฮาค่ากินค่าอยู่
อันที่ผมเอาไว้เลยเอาไว้ใช้300,000
เดือนละ300,000 วอนนี่คือแบบ
ก็มีค่าใช้จ่ายก็มีค่าโทรศัพท์
ค่าโทรศัพท์หนึ่ง
กับอยู่ประมาณ40,000
40,000 วอน
แล้วก็เติมบัตรไอ้รถเมล์20,000
บัตรรถเมล์อีกเป็น20,000
แล้วก็ใช้ประมาณอาทิตย์ละประมาณ5,000 ถึง 60,000ประมาณนั้น
อ๋ออาทิตย์หนึ่งนี่ใช้เงินอยู่ประมาณ5,000
4 อาทิตย์ ที่ผมใช้อยู่ประมาณนั้น
ถึง 60,000 วอน
แม่น
60,000 วอนคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเอาตีกลมๆเลยประมาณ1,500
ก็บ่เกินนี้
บาทต่ออาทิตย์
เพราะว่า
แม่นบ่
ผมสิเฮ็ดกินยามเช้าจั่งซี้ เที่ยงแลงผมสิกินอยู่โรงอาหาร
อ๋อ
ก็เลยบ่
โอ้นี่
ได้ใช้หลาย
คืองานในเกาหลีนี่ การค่าใช้จ่ายหรือว่าการกินการอยู่นี่ บางที่นายจ้างเขาเลี้ยง
แม่นก็สิมาหนักก็คือว่าวันหยุด
คือ วันหยุด
เสาร์อาทิตย์จั่งซี้
แต่ว่าก็ดีว่าอยู่ผู้เดียว
สิได้เฮ็ด
บ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
คันอยู่หลายคนนี่ก็สิเป็นอีกจังหนึ่งเพราะว่าอาจจะ
อาจสิแชร์กันแล้วมันก็อาจสิถูกลงแต่ว่ามันสิไปหนักกินแนวอื่นน่ะ <laughs>
มันสิหนักนำหมู่นี่เห็นบ่
ประมาณนั้น แม่นแม่น
แต่ว่าก็ดีจังหนึ่งอยู่ผู้เดียวเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้น คือจังของหัวหน้าเพิ่นนี่หัวหน้าแดนเนาะหัวหน้าแดนคนบ้านเดียวกันเด้อนี่บ้านพันดอนกับบ้านเชียงกลมบ่ไกลกันนะอำเภอกุมภาวะคือกันอำเภอกุมภาวะคือกันนะครับนะ
ครับ บ่ไกล
เพิ่นสิ สรุปแล้วนี่เดือนอาทิตย์หนึ่งประมาณ60,000 วอนนั่นบ่
<laughs> ครับแม่นอยู่6วัน
เอ้าก็บ่ถึง300,000 วอนนะ
บ่ถึงบางเที่ยก็เหลือ
บางทีก็เหลือนะครับคือ300,000 วอนนี่เพิ่น standby อยู่แล้ว300,000 วอนถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ
แม่น
7,000 ถึง 8,000 บาท
แม่นประมาณเนี้ย
นะเพราะว่าของหัวหน้าเพิ่นนี่เพิ่นสิกินกับโรงงานซะส่วนหลายแม่นบ่
แม่นครับ
เฮ็ดกินคาบหนึ่ง
ถ้าคันเฮ็ดกินเองนี่ก็300,000บ่เอาบ่อยู่ดอก
แม่นบ่
ครับแม่นอยู่ คันเฮ็ดกินทั้งสองคาบนะ
โอ้ คือจังของผมนี่มัน เฒ่าแก่เขาเลี้ยงคาบเดียว ผมได้ค่ากับข้าวแค่
อืม
4,000 วอน ได้มื้อละ 4,000 วอนเท่านั้น8 ปีแล้วก็ยัง
อืม
4,000 วอน
ค่ากับข้าวผมบ่มีมันก็ให้เป็นนี่ไปเลยอยู่รวมเงินเดือนไปหมดแล้ว
โอ้ เพราะว่า มันแล้วแต่เด้พี่น้องแล้วแต่สิมาเจอโรงงานแบบใดนี่แม่นบ่
แม่นครับแล้วแต่ดวงเลยล่ะผมว่าดวงล้วนๆเลยล่ะ
มาเกาหลีนี่ดวงล้วนๆครับพี่น้องอันนี้เว้า
แล้วก็ต้องมีความอดทนพร้อมครับเพราะว่าผมนี่ว่าผมได้จั่งซี้นี่ผมอดอยู่5ปีเดะผมกว่าสิได้ส่ำนี้ ผมมาปีแรกผมได้แค่1.2 ล้านเองไง แต่ว่าผมก็ถูกทั้งด่าทั้งจ่มล่ะมาเฮ็ดงานมันบ่ให้เขาบ่ได้เนาะเราเฮ็ดบ่เป็น
นี่ คนบ้านนี้ด้วย
แม่นแล้วเราก็อาศัยว่าความอดทนแล้วก็ ขยันแล้วก็ เฮ็ดให้เขาได้อะเขาก็ค่อยขึ้นให้ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดให้มีผลงาน
แม่นครับคันเขาเห็นบ่ได้นี่เขาด่าคักคือหยัง มาปีแรกด่าคัก น้ำตาซึมเกือบทุกมื้อล่ะ
นี่
อืม
คิดเบิ่งโลด
อดเอาอดเอาแต่ว่าเราก็มันมีความ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะมัน ถอยบ่ได้เนาะ
เฮาได้มาแล้ว
<laughs> มันเลยสู้เออมันสู้อะต้องสู้
แนะนำเลยพี่น้องคนไทยเนี่ยที่กำลังจะมาใหม่นะครับ ผมจะบอกเลย ว่า มาเกาหลีนี่ใส่ความอดทนสูงนะ
แม่นครับมันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับ
มันบ่คือในซีรีส์นะ
อีหลี แม่น
แต่ว่า
ว่าผมได้3 ล้านแต่ว่าคนที่เขาได้ตามกรมที่เป็นหมู่อยู่ใกล้ๆกันน่ะเขาได้4 ล้าน3 ล้านก็มี3 ล้าน 5ก็มี
นั่น
แต่ว่าเขาเฮ็ดเลิกงาน5 ทุ่มทุกมื้อ
โอ
เสาร์อาทิตย์บ่เลิกจั่งได้4
้
ล้าน 2อะ ไอ้ DC Pack อะ เออ DR Pack เจ้าไปเจ้าสิเห็นป้ายเขียวๆน่ะอยู่หม้องสามแยกอันไอ้ G Mart อะ GS Mart นั่นน่ะ นั่นล่ะเขาได้อยู่4 ล้าน 2
4 ล้านกว่าแต่ทำงานหาทุ่มทุกวัน
แม่นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้หยุด
โอ้ โอ
อันนั้น้เขา เงินเดือนเขา1.8 ล้านกว่าเกือบ1.9 ล้านอะ
แต่เขาทำโอเอา
อยากเขาทำเอาครับ
แต่หัวหน้านี่หัวหน้าแดนนี่เราบ่ได้ทำโอนะแต่เราก็รับ3 ล้านวอน80,000ต่อทุกเดือน แล้วหัก
เอาจริงๆแล้วก็หักลงก็เหลืออยู่2.7 ล้านครับผม
นั่นยังเหลือ2 ล้าน 7นะเพราะว่าเงิน
เพราะว่าหักค่าประกัน
กุกมิน
กุมมิน
กุกมินนี่หักหลายปานใด
กุมมินหัก120,000
ควรน่ะ
เกือบ 130,000 ประมาณนั้น
เอา ตั้งแต่แค่กุกมินเด้อพี่น้องเด้อ120,000วอน เขาตอกแกก็เอามาเพิ่มอีก120,000ปีหนึ่งได้บ่หน่อยนี่คือเงินที่ ถ้าหักหลายจะได้หลาย ผมบอกเลยหักหลายได้หลาย ผมจะให้เขาหักเดือนละแสนสองแสนผมสิได้หลายบัดกลับบ้าน
แม่นเพราะว่าเขาสมทบให้เราครึ่งต่อครึ่งเนาะแม่นบ่
ครึ่งต่อครึ่ง
อืม
ถ้าเขาหักเข้า100,000เฒ่าแก่ก็เอามาใส่อีก100,000มันจะเป็น200,000ต่อเดือนทุกเดือนเดือนละ5,000กว่าเกือบ6,000 บาท
แรกๆผมหักแค่80,000เองนะ
เงินฝาก โอ้ยผมก็ยัง80,000เท่าปานนี้
แล้วเงินสะสมผมกลับไปได้แค่18 ล้านเอง
ได้18 ล้าน
แม่น
ทั้งหมดทั้งสองอย่างบ่
นั่นทั้งสองอย่าง
สองอย่างได้ 18 ล้านนี่18
ร่วม
ล้านสิบ่ได้300,000 400,000อยู่บ่ 400,000กว่าปะ
400,000กว่าอยู่ครับ
ได้400,000กว่านะครับจักปีนี่แท็กแรกกันบ่
ครับ แรกๆ5ปี
แท็กแรกใน4ปี10เดือน
4 ปี 10 เดือนนะ
ได้เงิน400,000กว่า
อืม
เงินฝากนะครับมันจะมีเงินแท้จิกึมเงินแท้จิกึมเงินพวกเงินชดเชยบำนาญในพวกนี้แล้วก็เงินคุกมิน เงินคุกเงินบำนาญแล้วก็เงินแท้จิกึมอย่างพวกนี้ นะครับแล้วก็เป็น3เดือนสุดท้ายเห็นบ่
แม่นครับแม่น
แล้วก็3เดือนสุดท้ายนี่เขาจะเอา3เดือนสุดท้ายมาหารมาเฉลี่ย รวมแล้วได้18ล้านนะ แต่ว่าหมู่กันที่ไปเอาใบสัญญาอยู่กรุงเทพพร้อมกันได้40ล้าน
<laughs> อันนั้นโอหลายแหละผมว่าแม่นบ่
สุดยอดเลยอันนั้น
โอ้ หลายหลายหลาย
อันนั้นนี่ยอมเลยอันนี้ลงคลิปไปแล้วตั้งแต่3ปีขึ้นหลังพุ่น
อืม แต่กันอยู่กลางๆเรทอยู่กลางๆกันประมาณ18 ถึง 22นะที่ผมถาม
เขาเอาไปจังได๋เอาใจที่ได้เนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
หมู่ ได้ครับได้เออใส่เลยใส่เลยอืม
อันนี้ไม่เปลือกมันนี่นะ นี่แหละไม่มาเจอพี่น้องบ้านเดียวกันมาให้พี่น้องฟังผู้ใดที่ตัดสินใจมาเกาหลีใต้นี่ฟังเลย บ่แม่นว่า ผมที่ผมเอามาเว้านี่บางสิ่งบางอย่างมันยังหน่อยนะ
แต่สิอยากสะท้อนทั้งมุมบวกกับมุมลบให้ฟังอะครับเพราะว่ามันบ่มี
มัน
มันต้องมีทั้งสองด้านน่ะเหรียญน่ะ
จะโดยรวมแล้วเกาหลีก็น่ามาเนาะ
ครับน่ามาอยู่เพราะว่า
ผมบอกเลยมางานหยังก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
แม่น
เพราะว่า ผมบอกเลยว่าเกาหลียังน่ามาอยู่ ทุกประเภทงานเลย เพราะว่าจะเป็นงานสวน เกษตรปศุสัตว์ งานก่อสร้างงานอุตสาหกรรมยังน่ามาอยู่เรื่องค่าใช้จ่าย ถ้ามางานสวนนี่ ถ้าไปเกี่ยวกับพวกสวนปลูกผักปลูกหยังนี่บ่ค่อยได้ซื้อนะ
อืมแม่นอยู่ดอกเพราะว่ามันเฮ็ดเองได้หมดเนาะแม่นบ่
เฮาปลูก
ปลูกเองกินบ่ได้อืม
เฒ่าแก่เขาเจ้าก็ปลูกบักแตงบักเขืออย่างพวกนี้ เขาเจ้าปลูกบ่ได้ซื้อกินครับพี่น้องเฮาสิได้ซื้อแต่เครื่องปรุง แล้วบางที่มาอยู่สวนนี่เฒ่าแก่เขาฮู้ว่าลูกน้องบ่ค่อยไปไสแม่นบ่ ซื้อหมูซื้อไก่มาไว้ให้ ก็ดีคือกันนี่เป็นอีกอย่างนึงแล้วงานสวนบ่ค่อยได้ไปไสนะ
งานสวนนี่เขาให้เป็นรายวันเลยบ่แล้ววันหยุดจั่งซี้เขาให้บ่
งานสวนนี่ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันคือกันบางคนมาเจองานที่แบบสวนร่วมสวนหยังแล้วก็มีฟาร์มมีหยังด้วยนี่อันนั้นถือว่าโอเคจะมีงานตลอด แต่ว่างานมันบ่ค่อยมีวันหยุดอย่างเก่งก็หยุดอยู่วันสองวันประมาณนี้
อืม อืม
นะแต่บางคนนี่ก็ถือว่าโชคบ่ดี มาแล้วมาเจองานที่แบบว่า เขาให้เป็นชั่วโมงนะ คือบ่ทำงานบ่ได้เงินอันนี้
อืม
น้องที่มาอันเนี่ยน้องที่มาล่าสุดนี่
อ๋อ
ได้ซื้อใส่ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีเสื้อผ้าบ่มีจังว่า สิให้แกหาที่อยู่ให้ว่ามีเวลาจะส่งเสื้อผ้าไปให้แกอยู่ที่ตวนแก
อืม
จะหาเสื้อผ้าคนเก่าล่ะไปให้นะ
นี่ นี่ล่ะที่เขาบอกว่ามันมามันบ่คือกันอะแต่ละคนน่ะ
แล้วแต่ดวง
อืม
เอาอีหลีพี่น้องผมสิบอกเลยว่ามาเกาหลีนี่ หมู่เจ้าคือผมบอกไปแล้วคลิปก่อนๆว่า อย่าคาดหวังอะไรให้มากนักกับเกาหลีใต้แม่นบ่นะ
แม่นครับหารไปจักครึ่งนึงก็ได้
คุณต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่า
อันนี้ถือหมองบ่ดี
แต่ว่าโดยส่วนรวมแล้ว
แล้วก็อยากให้สอบมาก่อนครับอันดับแรกเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็มีกฎหมายคุ้มครองเราหรอกเราสิย้ายงานได้หยังมันก็ง่าย
แม่นเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายให้ย้ายงานได้ต่อแท็ก2ได้
ครับ โดยเฉพาะผู้ชายผมว่าน่าจะให้แบบมาสอบกันมามันสิดีกว่า
มาอุตสาหกรรม
ครับแต่ว่าผู้หญิงก็เข้าใจอยู่เพราะว่ามันยากคือว่าล่ะถึงสอบติดมันก็บ่ค่อยเอิ้น
มาหยัง นี่ปัญหาคือผู้หญิงนี่บ่ค่อยเอื้อนกัน ผมก็อีตวนอยู่แห่งโรงเรียนนี่ โรงเรียนที่อาจารย์โพดมาเนาะโรงเรียนพัฒนาชีพอุดรนี่ผู้หญิงหลายไหม
อืม
ผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายไหม
แล้วก็
นะ
บางหม้องนี่คันมาเป็นผีมาบางเที่ยมันถึงหม้องบ่ดีเขาก็โกงอะ
เออ
มันจั่งซี้แหละมันเสียเปรียบเขาแม่นบ่เราก็บ่กล้าเว้าอิหยังหนึ่งภาษาบ่ได้สองกฎหมายบ่
อืม
เราก็บ่กล้าเว้าเออกฎหมายบ่ได้คุ้มครองอีก
บ่คุ้มครอง อืม อา
เจ็บป่วยมาก็ยากครับ
โอ้ยเสียค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลนี่บอกเลยเปลือบ่เตือครับพี่น้อง
ครับ
ต้องได้มาโอ้ยจักสิว่าจั่งใดแพงมาก
เคยเข้าโรงบาลท้องเสียผมไปนอนโรงบาล6มื้อเนี่ยผมไป2
อืม
ล้านกว่า
อืม
ก็ดีที่ผมอยู่ผมเป็นคนในแท็กเนาะแม่นบ่ล่ะ
คนมีวีซา
แล้วบัดนั้นยังเสียส่วนต่างอยู่ประมาณ200,000กว่าเกือบ300,000
อืม ได้เสียเองอยู่บ่
ได้ประมาณ10%นะครับประมาณ
อืม
มันสิมีเงิน10%ที่เราต้องจ่ายเงินสดเอง
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
ประมาณนั้น เขาบ่ได้ให้เราหมดทั้ง100%เดะบอกตรง
บ่
ครับ
บ่ได้เพราะว่าผมไปนวดนี่ ผมไปนวดผมปวดขานี่ผมเที่ยวไปนวดนี่ ถ้าผมบ่มี work permit นะบ่มีใบกามานี่ ผมเสีย20,000กว่านะ20,000กว่าวอนนะ
อืม
20,000กว่าวอนพอผมมีใบกามาปุ๊บผมไปนวดเสียแค่10,000เดียวครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
อืม
ไปเฮ็ดแข้วไปเฮ็ดฟันคือกัน ไปเฮ็ดฟันนี่สวัสดีครับ ไปเฮ็ดฟันนี่หมด250,000รวมแล้วหมดประมาณ250,000แต่ว่าถ้าบ่มีวีซ่านี่เขาบอกเลย500,000ขึ้น
อืม
ไปขูดหินปูนนี่ หมด60,000วอนนะเมียผมน่ะหมด60,000เลย
อืม
แต่ถ้าผมขูดนี่ผมสิหมดอยู่30,000ผมถามเขาแล้ว ผมบัดนี้ ไอ้ ที่จริงถ้าผมจะเอาใบกามาผมนี่เสียแทนให้เมียผมก็ได้อยู่แต่ผมบ่เฮ็ด ผมบ่เฮ็ด
อืม
ผมก็เลยจ่ายเงินให้เขาเลยเฮาบ่
เอาแบบถูก
เฮ็ดแบบนี้
เอาแบบถูกต้องไปเลยเนาะ
เออเฮาเฮ็ดแบบ
อืม
สะอาดไปเลยเฮาบ่ไปเฮ็ดเฒ่าแก่เฮาเพราะว่า ก็บ่รู้ล่ะบ่เป็นคนแบบนั้นนะ บ่เป็นคนแบบนั้น บอกเลยนะครับว่า มาเกาหลีแล้วแต่ดวง แล้วค่าใช้จ่ายแต่ละงานก็บ่คือกัน งานโรงงานนี่ส่วนหลายเฒ่าแก่เขาจะเลี้ยง อาจจะเลี้ยง มื้อหนึ่งหรือสองมื้อแม่นบ่หัวหน้า
แม่นครับถ้ามีโอจั่งซี้ก็ได้กินสองคาบอยู่แล้ว
อืม เออถ้ามีOT ได้กินสองคาบ
จั่งใดก็สองคาบเพราะว่าอยู่นี่เขาเลี้ยงข้าวฟรีอยู่แล้วคันเฮ็ดงาน
อืม อืม อืมบางที่ก็เป็น บางทีก็เป็นร้านมาจากซิกตังเขาเอามาส่งเลยเห็นบ่
แม่น ครับ
แต่
บ่ของผมบ่ได้ส่งเอาไปกินเองเอ็มอยู่ไกลไง
เออนี่ ของหัวหน้านี่เพิ่นย่างออกไปกินข้างนอกครับผม
ประมาณ200เมตรครับ
ก็เรียกกินมันเป็นบุฟเฟ่ต์บ่
มันสิเป็นถาดเป็นถาด
โอ้เฮา
เขาเฮ็ดไปสำเร็จแล้วเขาไปตักเอาใส่ถาดหลุมอะนะ
เออ ตัก
กินในถาดหลุม
ถาดคือจังอันถาดคือโรงพยาบาลบ้านเฮาหั่นบ่
แม่นแม่นครับ เป็นถาดหลุมเงี้ยแหละ
เป็นถาดคือถาดโรงพยาบาลบ้านเฮานี่แหละ
อืม
อันนี้บอกเลยเฮาก็ไปตักอันนั้นอย่างเล็กๆน้อยๆตักข้าว
แม่น
แล้วก็เขาสิมีถ้วยต้มให้เห็นบ่
แม่นครับ
เขาเรียกมีซุปเขาจะมีซุปให้ถ้วยหนึง
ซุป อ่า
แต่ว่าก็ไม่ก็บ่ปานใดแล้วเนาะเฮาบ่ลึงปานใดเนาะ
แม่นแม่นมันก็แตกต่างกับบ้านเรารสชาติมันบ่จวดจัดจ้านคือบ้านเรามันก็
แต่กินไปกินมาก็พอกินของเขาอยู่เพราะว่า
แม่น
มันบ่กินก็บ่ได้เด้เออมันมีแต่อาหารแบบนี้นะครับพี่น้อง
เรื่องเฮ็ดงานมันก็เฮ็ดงานหนักเนาะมันก็เว้ากันตรงๆล่ะ มันบ่ได้
โอ้
เฮ็ดงานเบาบ่ได้นั่งธรรมดามันก็เฮ็ดงานมันก็ใช้แรงจักหน่อยมันก็กินข้าวแซ่บคือเก่า <laughs> ผม
ว่าเว้าพื้นงานเกาหลีนี่ คันสิเว้าไป หางานสบายนี่ ถามว่ามีบ่ก็มีอยู่เนาะหัวหน้าเนาะ
มีครับมี
แต่ว่า
แต่ว่าผมก็ได้ยินหมู่เขาจั่งซี้บางคนก็ตกดูดลงขยะนี่ก็โอ้โฮ จบเลยเดะโอ้หนึ่งก็บ่ค่อยมีลงขยะสองก็เปื้อน
โรงขยะนี่ฟังนะไผสิมารีไซเคิล
ประมาณนั้น ครับ โอ้บ่ค่อยมีแล้วก็เปื้อน แล้วคนส่วนหลายก็อยู่บ่ได้ก็พากันย้ายกันส่วนหลาย
บ่ย้ายก็หนีไปเลยก็มี
แม่น
รีไซเคิลนี่บอกเลย ผมเคยบอกแล้ว น้องอยู่ใกล้ๆอยู่โรงงานใกล้ๆกันนี่ แกมาได้2 เดือนไปอาดลานเลย เปื้อนเทิงเปื้อนเทิงอันตรายเทิงสารอิหยังต่างๆเทิงควันเทิงกลิ่นเทิงควันครับพี่น้อง อันนี้ฝากพี่น้องมื้อนี้เว้าหลายๆอย่างเด้ออันนี้คือโดยรวมเลยในเกาหลีนี่ไผสิมานี่ ไผสิตัดสินใจมาคุณต้องทำใจไว้ด้วย
แม่นครับ
ทำใจไว้ด้วย เพื่อใจไว้ด้วย บ่แม่นว่าสิมาแล้วเห็นเขาลงว่าได้เงินหลายจังซั่นจังซี่
ส่วนหลายคนกลับไปเขาบ่ค่อยเว้าด้านบวกให้เอ้ยด้านลบให้ฟังเดะเพราะว่า
อืม
เราก็เว้าแต่บ้านด้านบวกให้ฟังด้านม่วนด้านหัวด้านสบาย
อืม อืม
แต่มันนี่ก็เป็นคลิปจั่งซี้ก็อยากให้สะท้อนถึงไอ้ด้านลบให้เบิ่งให้จะได้หารๆกันมาแล้วมันต้องเสียความรู้สึกมามันสิได้เข้าใจ
อืม อืมเพราะว่าโอ้เพราะว่าโอ้
จะได้เข้าใจเออ
อันสมมุติว่าสำหรับคนที่เผื่อใจไว้แล้วก็พอได้ว่าเออ เคยได้ยินเขาว่าอยู่ว่า บางที่อาจจะได้มาเจองานหนักแบบนี้ บางที่อาจจะได้มาเจองานสกปรกงานอันตรายแบบนี้
ครับเพราะว่า
ก็พอได้เผื่อใจไว้แม่นบ่
มันเลือกบ่ได้ไงเพราะว่าเขาเป็นคนเลือกเรา
บ่เลือกบ่ได้ อืม
เราบ่ได้เลือกหม้องลง
แม่น
นายจ้างเป็นคนเลือก
อืม
ไอ้แรงงานมันก็เลยแล้วแต่ดวงอีหลีบัดนี้
ดวงไผดวงมัน
อืม
จังหัวหน้านี่กว่าเราสิได้ฮอด3 ล้านนี่
โอ้ผมได้ล้านสองก่อนเลยปีแรก
ได้แค่ล้านสอง
แม่น
บอกเลย
แล้วปีแรกน่ะได้30,000กว่า
อืม จนน้ำตาไหล
แม่นถึกด่าพร้อมเพราะว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นเขาก็ให้คนเกาหลีให้แรงกว่าบ้านเรา แต่ว่าปกติมันก็เสียงดังอยู่แล้วอะนะ
เออ
แล้วบัดนี้พอบ่ได้ดังใจเขาบัดนี้โอ้ย
เออ
ผมเลยอยากบอกว่าผมได้3 ล้านนี่คือว่าผมนี่อดมา5 ปีเด้ผมก็จะได้มาปีที่6ก็ได้ค่อยจะได้กิน3 ล้านเนี่ย
ฟังพี่น้องฟัง
5 ปีแรกนี่ก็ ต้องอดต้องทนน่ะ
นี่ขนาดว่ามางานอุตสาหกรรมนะ
อด5 ปีถึงจะได้ดีถึงปีที่6ก็จะได้ดี
นี่ ของผม
คันผมย้ายงานโรงงานก่อนเนี่ยผมอาจจะถืกหม่องขี้ร้ายกว่านี้หรือหม่องดีกว่านี้ผมก็บ่รู้
อาจจะเสียดายทีหลัง
เพราะผมอดทนได้ถึง6 ปีนี่โอเคเลยครับเฮาเฮ็ดได้อะเถ้าแก่เขาก็ ไอ้นั่นก็เฮาดีกับเฮาทุกอย่างเลย
นี่ อันนี้คือบอกเลย ตัวอย่างครับพี่น้อง ฟังเอาผู้ใดสิมา ผมบอกพี่น้องเลย บ่ได้สวยหรู มันไม่ได้สวยหรูทุกอย่าง แต่ เกาหลี ก็ยังเป็นประเทศที่น่ามาอยู่
ครับผมเพราะว่าคันเทียบกับแรงกับค่าแรงทั่วๆไปในเอเชียนะ ผมก็ว่าเกาหลีนี่ก็ ถือว่าสูง สูง ผมว่าได้หลายกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป
แม่น
ครับ
ญี่ปุ่นสิโทรหาผม อยากมาเกาหลี
ญี่ปุ่นขนาดประเทศที่เขาเจริญกว่าอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ยังได้ค่าแรงที่น้อยกว่าอยู่นี่ อยู่นี่ค่าแรงขั้นต่ำก็อยู่ 50,000 กว่าแล้ว
ตอนนี้เขาเจ้าสิสอบเกษตรมาเร็วๆ นี่ เป็นตามาบ่ ผู้ชายอายุหลายๆ นี่ ผมก็ว่าอยากให้มาอยู่นะ
แม่นอยู่ คันอายุหลายๆ หรือว่ามัน
เพราะว่าเลือกบ่ได้แล้วที่แบบ อายุ 35 36 ขึ้นแล้ว ผมว่าอยากแนะนำให้มาเกาหลีอยู่นะ หรืออยาก
อันนี้ผมบ่ค่อย
พี่สนองอัน
ครับ
เบอร์โทรพี่อันไหนจ้ะ
ของเบอร์โทรผมเด้อ
แม่น กดเข้าไปในโทรศัพท์เลยก็ได้จ้ะ
เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวผมบอกแป๊บนึง โอ้ย ประทานโทษหลายๆ เด้อ
แม่บ่เป็นหยัง
010 หยังนี่แหละ
กดเข้าไปเลย
ครับ
เจ้าบ่ได้โทรมาหาข่อยเด้อ
มันบ่ เอา เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ เดี๋ยวผมมีธุระด่วน มื้อนี้กับหัวหน้าเพิ่นก็มาให้ความรู้เรื่องค่ากินค่าอยากหยังต่างๆ ค่าใช้จ่ายในเกาหลีก็สิประมาณนี้ คือ แล้วแต่ผู้ใดสิกินน้อยกินหลาย แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าเฮาสิไปเจอโรงงานแบบใดเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมีธุระด่วน
อันนี้ว่าเฉพาะส่วนที่ผมกินอย่างเดียวนะผมบ่ได้เว้าถึงไอ้ซุมเสื้อผ้าซุมหยังที่ว่าของใช้จ่ายที่ว่าต่างหาก
เออ นี่ จิปาถะต่างๆ
แม่น
อาจจะบวกมาอีก
แม่นครับ
เนาะครับเนาะ มื้อนี้มาฝากพี่น้องแค่